โทษของการผิดศีลข้อ3นะก็ฟังกันเอาไว้ นะ การทำผิดศีลกาเมเนี่ยนะก็เป็นเหตุให้ครอบครัวไม่อบอุ่น ไม่เป็นสุข อยู่กันอย่าง หวาดระแวงนะอย่างอึดอัดเป็นทุกข์ หวานอมขมกลืนนะบางครอบครัวก็ ถึงกับแยกกันแม้จะอยู่ นะ แต่ไม่ได้หย่าร้างกัน นะก็เพราะมี ความห่วงนะมีพันธะก็คือมีลูกนะผูกพันกันอยู่ นะก็น่าเวทนายิ่งนัก อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้รักกันแล้ว นะแต่ก็ต้องอยู่เพื่อลูกนะ โทษของกาเมสุมิจฉาจารเนี่ยนะ การกระทำนะผิดศีลข้อ3นั้นมีโทษหนักนะทั้งทางโลกและทางธรรม นะในประเทศที่เจริญด้วยศีลธรรมนะหรือประเทศที่ผู้คนมีจิตสำนึกนะในเรื่องนี้ค่อนข้าง นะเขาเรียกว่ามีโทษสูง นะเมื่อมีใครละเมิดผิดศีลข้อนี้ก็จะถูกประณามอย่างรุนแรง นะถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายก้อนใหญ่ แล้วก็มีโทษในอบายนี่ ยิ่งหนักนะ ก็ตกนรกขุม3นะก็